Nissan Navara 2026 ใหม่ล่าสุดเป็นรถกระบะที่ผสมผสานระหว่างความแกร่งกับความหรูหราอย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดุดันไฟหน้าเลดทรงทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่และสีตัวถังสีน้ำเงินที่โดดเด่นบนท้องถนน ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เบาะหนังเย็บลายสีน้ำเงินระบบหน้าจอดิจิทัลและระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับการเชื่อมต่ออย่างครบครัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและการควบคุมที่ง่ายดายมอบความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ใต้ฝากระโปรงมาพร้อมเครื่องยนต์สมรรถนะสูงที่เน้นทั้งพลังและประหยัดน้ำมัน ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงให้เหมาะกับทุกสภาพถนน พร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย เช่นกล้อง 360 องศาระบบเตือนการชนและระบบช่วยจอด Navara 2026 คือตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถกระบะที่แข็งแกร่ง แต่ไม่ทิ้งความหรูหราในทุกมิติ ด้านหลังของ Nissan Navara 2026 ได้รับการออกแบบใหม่อย่างพิถีพิถัน ผสานความดุดันเข้ากับความทันสมัยอย่างลงตัว ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างชัดเจนแม้ในที่มืด พร้อมแถบโครเมียมที่เน้นความหรูหราตรงฝากระบะ พร้อมตราสัญลักษณ์ NAVARA ขนาดใหญ่สะดุดตา กันชนหลังออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยม เหมาะสำหรับงานบรรทุกหรือกิจกรรมกลางแจ้ง มีบันไดข้างท้ายเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงกระบะ ด้านหลังยังมาพร้อมกล้องมองหลังความละเอียดสูง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอดในพื้นที่แคบ ในรุ่นสีฟ้าสดใส Navara 2026 ด้านหลังดูโดดเด่นอย่างยิ่งเมื่อตั้งอยู่ในโชว์รูมหรู พื้นกระบะมีวัสดุกันลื่นอย่างดี และยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้อย่างง่ายดายทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียดของนิสสันในการออกแบบที่ไม่เพียงแต่แข็งแกร่ง แต่ยังสะท้อนภาพลักษณ์ของความล้ำสมัยอีกด้วย ภายในของ Nissan Navara 2026 ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อมอบความสะดวกสบายและหรูหราในทุกการเดินทาง ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังแท้พร้อมตะเข็บสีน้ำเงินที่เข้ากับตัวรถ เสริมความรู้สึกพรีเมียมได้อย่างลงตัว แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์ที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างลื่นไหลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับควบคุมทุกอย่างได้อย่างง่ายดายโดยไม่ละสายตาจากถนน ไฟตกแต่งภายในแบบ Ambient Light โทนสีน้ำเงิน ให้บรรยากาศที่สงบและมีระดับเหมาะกับทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล ทำให้ห้องโดยสารของ Navara 2026 เป็นมากกว่ากระบะทั่วไป แต่คือความลงตัวของความแกร่งและความสบายระดับ SUV Nissan Navara 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ ที่ให้ทั้งพละกำลังและความประหยัดน้ำมันในทุกเส้นทาง ด้วยขนาดเครื่องยนต์ 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่ให้แรงบิดสูงที่ตอบสนองได้รวดเร็ว แม้ในสภาพถนนที่สมบุกสมบัน การขับขี่รู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลในเวลาเดียวกัน ระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้รับการออกแบบใหม่ให้ทำงานเงียบและมีประสิทธิภาพสูง ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์และลดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสาร นอกจากนี้ระบบเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดยังให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและแม่นยำ เครื่องยนต์ถูกติดตั้งภายในห้องเครื่องที่ออกแบบมาอย่างเป็นระเบียบ พร้อมฝาครอบสีดำน้ำเงินที่ดูทันสมัย แข็งแรงสื่อถึงความดุดันและสมรรถนะของ Navara 2026 ได้อย่างชัดเจน